หลังจากทนายตัดสายสินออกแม่ลุงก็มีอาการผีเข้าอย่างรุนแรงจนคนในครอบครัวต้องช่วยกันลุมล็อกตัวไว้ ว่ากันปะไม่ว่าเลยพี่สแต่งใบโอ้ทำไมมันผ่อนแล้วจะเปาบอกว่่รู้อการกว่าเดิมอ๋อเหรอเือเน้อเดื้อเ้อเนื้อเกื้อเนื้อเนื้อเอเนื้อเื้อเนื้อเนห้อเนื้อเนื้อเ้อเนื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 อเนือเนื้อเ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 นือเอเนอเนือเ้อเ้อเนื้อเ้เกือเนือเ้อเอเนอเอเห้อนอเอเน้เนอเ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 น อันนี้แม่ชื่ออะไรชื่ออะไรอะชื่ออะไรชื่อนุ่งแม่แล้วใช่ไหมเรารับฟังอีกแล้วถ้าเขาคุยรู้เรื่องเขาจะอย่างเงี้ยนะแต่ต้องให้พี่ปลาสัมผัสมันต้องอาจารย์ปลเอออาจารย์ปลาต้องระวังหลบให้ดีนะปาปุ๊บหัวแตกป่ะหลบก็ขึ้นอยู่ว่าเราหลบไปหลบผมโดนบ่อยเ้ยไม่เลยแม่ใหรมานี่ใครเนี่ยนี่ใคร นี่ใครัวดร้องอะไรพี่ลุงพี่ลุงอ่ะชื่ออะไรดำดำดำดโอ้ดำดำหวังอยากคุยคุยเออ หลังจากทนายตัดสายสินออกแม่ลุงก็มีอาการผีเข้าอย่างรุนแรงจนคนในครอบครัรวต้องช่วยกันลุมล็อกตัวไวเนื่องจากกลัวว่าแม่ลุงจะทำร้ายตัวเอง อเมรินทีวี